สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel BKFOREVER ก็ วันนี้เรามาอยู่กันในช่วง How to Upgrade นะครับ ซึ่งหลังจาก คลิปที่ Unbox ตัว Switch ไปนะครับ แล้วก็ จะมาทำการ Build เข้ากับตัวคีย์บอร์ด AKKO ของเราแล้วนะครับ ก็ ไปเริ่มกันเลยครับ ก็ก่อนอื่นเราก็ จะทำการ ถอดตัว cap ออกก่อนเนาะ แล้วก็ ทำการดึงสวิตช์ตัวเดิมนะครับ ซึ่งจะเป็น ตัว AKKO ไว้เนาะ White Switch นะครับนี่ จากที่ดูเห็นหรือเปล่า ก็เราจะทำการ ถอดออกแค่เท่ากับตัวสวิตช์ที่สามารถใส่ได้ก่อนนะครับ ซึ่ง หลักๆที่จะเอามาใส่ก็ จะเป็นพวกตัว ด้านในต่างๆเนาะ ประมาณนั้นนะครับ ก็ เดี๋ยวไป เริ่มกันเลยครับผม ก็ตอนนี้เราก็ทำการถอด ตัวแคปออกมาประมาณนึงแล้วนะครับ ก็ จะทำการ เปลี่ยนสวิตช์ก่อนเนาะว่ามันจะพอหรือเปล่านะครับ ก็เดี๋ยวเราไปไล่ถอดสวิตช์กันก่อนนะครับ ตัดไปที่ตอน เปลี่ยนสวิตช์เสร็จเลยนะครับ เจอกันครับ ก็ตอนนี้เราก็ได้ทำการถอดตัวแคปแล้วก็ตัวสวิตช์ตัวเดิมออก เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับจุดที่เราต้องการ บิวใหม่เนาะก็สวิตช์มัน ไม่สามารถบิวได้ทั้งคีย์บอร์ดนะครับ ก็ ตอนนี้ก็จะบิวแค่ ในส่วนเท่าที่มีก่อนเนาะ ก็เดี๋ยวอาจจะมีตัวสีอื่นมาเพิ่มนะครับสำหรับเจ้าตัวสวิตช์เนาะอาจจะไม่ใช่ตัว Starfish ตัวนี้แล้วก็ได้นะครับ ก็ ตอนนี้เดี๋ยวเราไปทำการเริ่มบิวเจ้าตัว Starfish เข้าในจุดที่เราต้องการ กันเลยนะครับ ตัดภาพไปตอนที่ ใส่ตัว สวิตช์ ลงบอร์ดกันเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เจอกันครับ ก็ตอนนี้เราก็ได้ทำการใส่เจ้าตัว Starfish ลงไปในคีย์บอร์ดแล้วนะครับ ก็ สำหรับเสียง ที่ยังไม่ใส่ ตัวแคปเนาะ ไม่รู้จะได้ยินกันชัดเจนหรือเปล่า มา ก็สำหรับตัวที่ยังไม่ได้เอาออกก็คือยังไม่ได้ใส่เจ้าตัว Starfish นะครับก็ เดี๋ยวเราลองเทส สำหรับเสียงให้ดูก่อนเนาะ มันจะเทียบกันได้หรือเปล่า ระวัง อาจจะยังเทียบกันไม่ได้ ไม่แน่ใจว่าเสียงชัดหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราแพนขึ้นไปข้างบนกัน สำหรับตัวนี้จะเป็น Starfish นะครับตัวนี้จะเป็นตัว ไว้เนาะก็ เสียงที่ได้อาจจะ ได้ยินชัดเจนแล้วเดี๋ยวยกมาตรงนี้เลยแล้วกัน นี่นะครับตัวนี้จะเป็นตัว Starfish เนาะ ตัวนี้จะเป็นตัวไว้นะครับ นี่นะ เสียงก็ จะประมาณนี้นะครับ ซึ่งก็ถือว่า แน่นขึ้นมาเยอะเลยนะ เสียงนี้มันก็จะแบบโหลงๆนิดนึงนะ แต่แบบนี้คือแน่นแบบ สู้มือเลยนะครับ นี่ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับเจ้าตัว เสียงของ AKKO Starfish นะครับกับตัว White เนาะที่เราได้ทำการเปลี่ยนนะครับก็ เดี๋ยวสวิตช์ตัว White ก็จะเอา ไป ใส่เก็บกล่องเจ้าตัว Starfish ไว้นะครับ ก็ ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวเรา ไปใส่แคปกลับคืนกันก่อนนะครับก็เดี๋ยวตัดไปตอนที่ใส่ คีย์แคปเสร็จกันเรียบร้อยเลยนะครับ เจอกันครับ ก็ตอนนี้ก็ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการ บิวนะครับเปลี่ยนสวิตช์เจ้าตัว AKKO Starfish นะครับกับตัว AKKO 3098B นะครับที่เป็น White Switch เนาะนี่ ก็เราทำการนำ White Switch มาเก็บไว้ในกล่อง เจ้าตัว Starfish เดิมแล้วนะครับก็เดี๋ยวมาฟังตัว เสียง ของเจ้าตัว Starfish นะครับกับตัว White เนาะเวลาอยู่บน คีย์บอร์ดแล้วนะครับว่าเสียงจะเป็น ยังไงนะครับมีความแตกต่างกันยังไงบ้างเนาะ นี่ อันนี้ก็จะเป็น ตัว Starfish นะครับ นี่จะเป็นตัวไว้ เสียงก็จะแน่นขึ้นนะครับ นี่นะนี่ก็จะเป็น Starfish นี่จะเป็นตัวไว้นะครับ ก็เสียงจะมีความ แน่นขึ้นกว่า เจ้าตัว ไว้เนาะก็ คร่าวๆประมาณนี้นะครับสำหรับการอัปเกรดตัวคีย์บอร์ดนะครับโดยการ เปลี่ยนสวิตช์นะครับนี่ก็ สำหรับการ custom นะครับก็สวิตช์ จะมีผลตามความชื่นชอบของ ผู้ใช้งานเนาะว่าชอบโทนเสียงแบบไหนความแน่นความ เบาบางอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ ลองศึกษาดูกันเองเนาะ ว่าตัวเองชอบสไตล์แบบไหนนะครับก็ สำหรับวันนี้ก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ BKFOREVER เจอกันครับ